หน้า 36 ตั้งแต่เอวังปริเวณังอสุญญังโหติเป็นต้นไป ด้วยประการอย่างนี้บริเวณเป็นอันไม่ว่าง พึงแต่งตั้งอาสนะไว้ แต่เมื่อพระเถระยังไม่ออกจากเวจกุฎีทีเดียว เมื่อท่านทำสรีรกิจเสร็จแล้วมานั่งบนอาสนะนั้น พึงทำวัตรตามที่กล่าวไว้โดยนัยเป็นต้นว่า ถ้าข้าวต้มมีพึงถวาย บทว่าอุกลาโปมีความว่าเกลื่อนกลนด้วยหยากเยื่อบางอย่าง แต่ถ้าไม่มีหยากเยื่ออื่น มีแต่น้ำหยด ประเทศนั้นควรเช็ดแม้ด้วยมือ สองบทว่าสกุณังกตวามีความว่าพึงซ้อนจีวรสองผืนเข้าด้วยกันแล้ว ถวายสังฆาติทั้งสองผืนที่ซ้อนแล้วนั้น จึงอยู่จีวรทั้งหมดเรียกว่าสังฆาติ เพราะซ้อนกันไว้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าพึงถวายสังฆาติทั้งหลาย ในข้อว่านาติทูเรคันตพังนาจาสันเนนี้มีวินิจฉัยว่า ถ้าด้วยย่างเท้าเพียงก้าวเดียวหรือสองก้าวจะไปถึงอุปัชฌาย์ซึ่งเหลียวมามอง ด้วยระยะเพียงเท่านี้พึงทราบว่าเป็นผู้เดินไม่ห่างนักไม่ชิดกัน ข้อว่าปัตตปริยาปันนางปฏิคเหตพัง มีความว่าถ้าอุปัชฌาย์ได้ข้าวต้มหรือข้าวสวยในที่ภิกขาจารแล้ว บาตรร้อนหรือหนัก พึงถวายบาตรของตนแก่ท่าน รับบาตรนั้นมา ข้อว่าณอุปัชฌายัสสะพนมานัสสะอันตรันตรากถาโอปาเตตภามีความว่า เมื่ออุปัชฌาย์กำลังนั่งพูดอยู่ในละแวกบ้านหรือในที่อื่น เมื่อคำของท่านยังไม่จบ ไม่ควรพูดสอดเรื่องอื่นขึ้น ก็แลตั้งแต่นี้ไปในที่ใดๆ ท่านทำการห้ามไว้ด้วยณอักษรวงเล็บที่แปลว่าไม่หรืออย่า ในที่นั้นทุกแห่งพึงทราบว่าเป็นอาบัติทุกกฎ จึงอยู่ข้อนี้เป็นธรรมดาในขันธกะ ข้อว่าอาปติสามันตาพนามาโนมีความว่าเมื่ออุปัชฌาย์กล่าววาจาใกล้ต่ออาบัติด้วยอำนาจปัทโสธรรมสิกขาบทและทุทุลสิกขาบทเป็นต้น บทว่านิวาเรตโพความว่า